Okay.
ย้อนกลับไปเมื่อ ห้าสิบสี่ ปีก่อน ช่วงเดือนมีนาคม พ.ศ. สองห้าศูนย์เจ็ด วงเดอะบีทเทิลส์เริ่มถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องแรกของพวกเขาคือ คืนวันที่ยากลำบาก ที่สถานีรถไฟแมรีเลโบน กรุงลอนดอน ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นความสำเร็จทางการเงินและที่สำคัญและได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์รวมถึงภาพยนตร์ดั้งเดิมยอดเยี่ยมและนิตยสารไทม์จัดอันดับให้เป็นหนึ่งในร้อยภาพยนตร์ยอดเยี่ยมตลอดกาล สำหรับวงเดอะบีทเทิลส์เป็นวงร็อกแอนด์โรลจากเมืองลิเวอร์พูลประเทศอังกฤษในปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ ประกอบด้วยสมาชิกร้องนำและมือกีตาร์จอห์น เลนนอนร้องนำและมือเบสพอล แมคคาร์ทนีย์ มือกีตาร์จอร์จ แฮร์ริสัน และมือกลองริงโก้ สตาร์ และได้รับการยกย่องว่าเป็นวงร็อกที่มีอิทธิพลที่สุดแห่งยุคอีกด้วย
When I get on.